เส้นทางต่อไปครับการเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของถ้ำโคสุดานะเคฟมีป้ายภาษาอังกฤษบอกครับ ที่นี่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนะของคนที่นี่แหละนะของรัฐนี้แหละนะเพราะว่ามันมีภาษาอังกฤษบอกครับแล้วพี่บอกว่ามันจะมีภาพวาดตามฝาผนัง ให้ นักท่องเที่ยวได้ชมครับมันสวยงามมากน้องแป้งถ้าชื่อเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าถ้ำอะไร
ไปเลย
ช้างเปล่าจีเพื่อนเปล่า
จิเพื่อนมาได้แล้ว
มีซ้ายกับขวาไม่รู้ไปทางไหนน่าจะไปพี่
นี่อ่ะ
รถตามมาเป็นแถวเลยคันนี้ดู อ๋อแล้วเขาเรียกเราดู นี่ไงมีรถตามมาเป็นแถวเลย ไม่เป็นไรมีคนนำทางแล้วดีดีดี เอาโอเคครับ เมื่อกี้มีรถนำทางเราไปแล้วนะคราวนี้เหลือแต่พวกเราจะตามเขาไป
เจ้าบุญเจ้าพี่
เขาโบกมือเรียกเราตามเขาไปเลยนี่
5-6 ปีแล้วเคยมา
นี่ ไม่เป็นไรลืมแล้วพอดีได้เมียที่ทวายก็เลยลืมที่นี่ไปแล้ว แต่บรรยากาศการเดินทางไปเนี่ยมันก็สวยนะมันเห็นพื้นดินแล้วก็คันนาที่มีร่องรอยของการทำนาแล้วก็มีกองฟางมีวัวมากินหญ้าเห็นไหมแล้วก็บ้านช่องของที่นี่ใช้ตองตึงด้วยเห็นไหมรั้วไม้ไผ่แล้วก็วิวภูเขาต้นตาลต้นไม้ อ๋อนี่คือไฮไลท์นี่คือพี่บอกภาพสวยมากไม่รู้ว่าเป็นภาพที่ใครเขียนขึ้นมาหรือเป็นภาพประวัติศาสตร์หรือเปล่าอ่านไม่ออกน้องแป้ง GPS นำทางไปดูภาพนี้เป็นภาษาไทยพี่หน่อยได้ไหม ไม่มีเลยแต่ภาพสวยมากนะต้องลองชมว่าจะสวยจริงหรือเปล่าติดตามชมให้ดีนะครับ
อ๋อดูแล้วพอนี่ก็ไป
อ้าวนี่ก็เลยพักกันเลย เลยกันหมดเลยแล้วทางมันดูดิ มันไม่มีป้ายบอกมี ที่บอกที่เดียวแล้วน่าจะมีจุด GPS วิ่งกันไปอาจจะหลงได้ครับผมชอบบรรยากาศริมทางมากกว่านะเพื่อนๆลองดู ดูสวยอ่ะ ดูดิ เห็นไหมแล้วดูเส้นทางดิ แล้วมีต้นไม้สวยด้วยโอ้โหบ้านใบตองตึงแล้วคนยังใช้ วิถีชีวิตเดิมๆครับด้วยการใช้ไม้ไผ่เหลาสานเครื่องจักสานเพียบเลย แล้วดูทางเข้ามันได้ฟิลมากครับการเดินทางครั้งนี้นะครับ โอ้โหดูสิบรรยากาศร่มเย็นผมคิดว่าภาพที่อยู่เบื้องหน้าเราน่าจะเป็นภาพที่ทำให้เพื่อนๆได้ตะลึงถึงความสวยงามผมไม่รู้ว่าใครมาหรือยังแต่ว่าถ้า ยังไม่มีใครมาขอให้ดูคลิปนี้ไว้นะครับผมคิดว่าภาพที่ผิวเอามาให้เราชมเนี่ยมันเป็นภาพที่ผมบอกเลยว่าสวยสวยจริงนะไม่ว่าจะเป็นภาพก่อนประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นเรื่องเล่าของในยุคสมัยนี้แต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจและน่าถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับเส้นทางการเดินทางแนวนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเรื่อยจนกว่าจะถึงทางเข้าถ้ำครับติดตามชมการเดินทางของเราให้ดีครับนะ เราเดินทางมาประมาณครึ่งชั่วโมงยังไม่เห็นวี่แววว่าจะเจอถ้ำเลยนอกเหนือจากทุ่งนาแล้วก็บ่อปลาข้างทางเห็นไหม ข้างทางมีไม้ไผ่เพียบเลยแล้วเขาเอามาโยนใส่บ่อเลี้ยงปลาเวลาเขาจะสูบปลาทีเขาก็จะเอาไม้ไผ่ขึ้นแล้วเขาก็จะวิทน้ำกันนะเพราะว่ามันจะเป็นร่องน้ำแบบนี้เลยนะ แล้วก็เส้นทางเนี่ย ทุ่งนาที่เขียวยังไม่มีถือว่ายังไม่ใช่หน้าปลูกข้าวก็เป็นได้อาจจะรอหน้าน้ำหลังจากเดือนนี้ไปน่าจะเป็นเดือนมิถุนายนน่าจะมีคนเริ่มดำนาแล้ว นะ ลองดูดิเราไม่เห็นป้ายบอกทางมันจะนิดเดียวครับต้องดูคลิปนี้ให้ดีครับเพื่อนๆจะได้รับชมกับสิ่งที่สวยงามตามท้องเรื่องที่กำลังรออยู่นะครับ เราขับตามเส้นทางมาเรื่อยครับเจอเลี้ยวขวาเราก็เลี้ยวขวาแล้วก็เราเห็นหมู่บ้านอีกแล้วครับ หมู่บ้านแห่งนี้มีการต่อเรือด้วยการใช้ไม้เป็นต้นๆนะเมื่อกี้ผ่านไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าแม่น้ำนี่ใช้ที่ไหน เรื่องเราสังเกตให้ดีครับนะ ให้ดูนะ เป็นหมู่บ้านที่ยกพื้นแล้วก็มีใบตองตึงโปะอยู่ข้างล่างนี่เป็นบ้านสมัยเก่าของคนที่นี่อยู่เลยเห็นไหมนี่บ้านหลังนี้ดูเพื่อนๆดูใบตองตึงจะถูก เอามาไว้ด้านล่างเพื่อให้น้ำมันไหลไม่ให้น้ำสาดเข้าไปใต้ถุนนะเห็นไหมเห็นไหมใบตองตึงล้วนๆเลย โอ้สุดยอดมาก นะ แล้วก็เจอทางแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่เมื่อกี้เราตามรถไปแล้วก็มีทุ่งนาด้านขวา โอ้มีเสาไฟมีบรรยากาศของท้องทุ่งนามีการเลี้ยงแพะ โอ้ดีงามตามท้องเรื่องเลยเห็นไหมโอ้ภาพแบบนี้หาชมได้ยากครับบ้านเรานะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่บ้านนอกน่าจะพอมีให้เห็นอยู่ครับแล้วก็กองฟางยกพื้นเห็นไหมเอาไว้ให้ วัวควายมากินเห็นไหม
ใช่เดินทางคอ
เส้นทางยาวมากเลยครับ ป้ายมาแล้วป้ายโซดานเคฟครับฝรั่งก็อยู่ข้างหน้าครับ อย่างนี้ไม่น่าหลงแล้ว ทางจักหน่อยนะ เอาแบบมันต้องมีกระจกกันเลย
ไปละเข้าแน่เลย
เข้าไหนพี่
เชิญที่เขาซ้ายมือ
ซ้ายมือเนี่ยนะถ้ำโซดานอ๋อตรงนู้นนะมีทางเข้าอ๋อตีนเข่าดู ตีนเข่าเห็นแล้วเห็นวัดคล้ายๆวัดแล้วครับตรงด้านหน้าเพื่อนๆลองดูนะครับ นู่นแหละนะที่ เกือบหล่นเลยนะเก็บรูปให้น้องแป้งก่อน
เดี๋ยวกล้องนี้หล่นแล้วก็ไม่มีอันใช้อีก
พังหมดแล้วครับนะ นักเดินทางอนาถานะตอนนี้ทุกอย่างเจ๊ง กระเป๋ายังขาดไป
กระเป๋าน้องก็ขาดซิปก็แตก
ให้รูปล้อเลื่อนน้องแป้งก็พัง
เฮ้ย เฮ้ย
ไป ไม่รู้ว่าถ้ำด้านในหรือขนาดไหนครับแต่ว่าน่าจะมีองค์พระใหญ่อยู่ด้านซ้ายมือเห็นแวบๆนะ ถ้ำนี้เป็นถ้ำหินย้อยที่มีค้างคาวบินไปมาได้ยินเสียงไหมครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นถ้ำเป็นหรือเปล่า เร็ว เห็นไหมครับ ตรงนี้พี่โจนายบอกว่าเป็นหินรูป เศียรพระผมไม่แน่ใจว่าเป็นตามธรรมชาติหรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่ขอพูดถึงแต่ด้านบนสวยมากครับเป็นรูปพระพุทธรูป มากมายเลย เห็นไหมครับแล้วก็เป็นหินงอกหินย้อยอันนี้น่าจะเป็นถ้ำเป็นอยู่เพราะว่ายัง มีตะไคร่น้ำแล้วก็มีน้ำน่าจะ ไหลลงมาจากด้านบนเห็นไหมครับ อากาศภายในเย็นเย็นจริงๆนะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยไฟนะครับมากมายแล้วตรงด้านในก็จะมีองค์พระนอนแล้วก็มีองค์พระยืนอยู่ตรงด้านในแล้วก็จะมีทางเดินเข้าถ้ำทางด้านซ้ายมือน้องแป้งเร็วๆยังมีถ้ำอยู่มืด ใช่ หมดทีนี้จะได้ไปกินข้าวกันไป
ครั้งนะคะ
เราค่อยมาตามเก็บภาพที่หลังก็ได้ครับไป ไหว้พระครับสาธุ
บอกว่าแดดไม่ร้อนเข้าทำเอาหมวกมาด้วย
ก็บอกแล้วไม่ร้อนไม่ต้องอะไรมาเลย
นี่ค่ะลบ
อ๋อนี่ไงถ้ำช้าง มาราสดานเคฟ
มหาแสนยอ
มหาสดานเคฟมหาคือถ้าพูดภาษาไทยคือมหาสดาน ผมกำลังคิดเป็นภาษาไทยคือแบบพิสดารอะไรแบบเนี้ยเป็นถ้ำที่แบบพิสดารอะไรเงี้ยน้องแป้ง พี่โจนายไปไหว้พระแล้ว ไหว้พระพร้อมๆกันครับแล้วเราจะเดินไปตรงด้านในอีกในถ้ำนะครับนะโอ้โหตรงนี้ก็เป็นหินงอกหินย้อยที่มีน้ำหยดอยู่
สังเกตป่ะ
ใช่เป็นถ้ำลูกช้างไง
แล้วก็กบ
เป็นถ้ำเห็นไหมที่เขาทำเป็น
อันนี้เป็นช้างอันนี้เป็นกบอันนั้นจะเป็น
เป็นรูปพระด้านใน ช้างกบ
อันนั้นน่าจะเป็น
น่าจะเป็นช้าง
ช้าง
อนุนกยูง
นั่นคือพระธาตุ
พระธาตุและน่าจะเป็นเต่าด้านหลังสุดพี่เดาๆเอา ตรงด้านหน้านี้ไม่แน่ใจ ไม่เหมือนลิงไหว้ต้นโพนี่ผมเดานะครับจากทิศทางโทษทีนะพูดผิดยังไงก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนก็แล้วกันครับ น้องแป้งไหว้พระเสร็จแล้วเราไปกันต่อนะ เฮ้ยใครบอกเขาทำก็ไม่ให้ใส่หมวก
สวย
ไป โอ้ด้านในสวยมากเพื่อนๆลองดู เดินทางเท้ากันต่อนะครับ โอ้ย สวยสวยสาธุแป้งไว้พักแล้ว อ้าวพี่ไปถ่ายรูปตรงนั้นแล้วเหรอ เร็วจัง ไม่ครับ โอเคใส่นั้นแล้วไปคอน ถ้ำแห่งนี้ไม่แน่ใจไปทะลุอีกทางหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ ได้เห็นคนเข้าไปแต่ว่าคนไม่ได้เดินออกทางนี้เลย ได้ครับ มา เดี๋ยวถ่ายรูปให้
ดูอันนี้มัน
นางเอกประจำทริปก่อน
จะคอกัน
ถือฝาไปเลย ไปเดินนั้นอยู่ด้านหน้าไปน้องแป้ง
ถ่ายรูปเลย
ใช่ ไป 1 2 3ไป เดินไปถ่ายอื่นก็ได้ คืนตรงนี้น่าจะอยู่ใน แผนที่การท่องเที่ยวหรือว่าแมปการท่องเที่ยวของคนต่างชาตินี่แหละ นะเป็นว่าผมไม่คิดว่าผมจะได้มาตรงนี้เลย นะ พอพี่โจนายมาหามาไหนก็มาครับ นะ ดูทางขึ้นโอ้นะชันนิดหน่อย แต่ก็ติดไฟไว้อย่างสวยนะบ้านเราจะไม่มีไฟแบบนี้เลยบ้านเราจะติดไฟตามฝาผนัง ของ ปูน ที่ มีจุดที่สวยหรือว่าเป็นหินงอกหินย้อยที่มันดูแล้วแบบเอ้ยสร้างจุดเด่นหรือว่า จุดที่สามารถถ่ายรูปได้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ เหนื่อยดีแต่ชอบครับผมบอกตรงนะ
ทำไม
ใช่ พี่ชอบแบบเนี้ยแป้ง
ไม่แค่เลย
คือผมจะแนว adventure หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่พูดเรื่องประวัติศาสตร์ เอาประวัติศาสตร์บางทีอะเราไม่ได้อยู่ณเหตุการณ์นั้นแล้วคนที่เล่าบางทีก็เป็นการแกะเรื่องราวมาต่างๆมากมาย เอามาปะติดปะต่อซึ่งจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าส่วนจริงก็มีส่วนไม่จริงก็มี บางทีก็มีการถกเถียงกันระหว่าง คนละที่ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือ แม้กระทั่งนักโบราณคดีเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพวกนี้นะ เพื่อนๆก็คงไม่โกรธนะครับขอพูดในสิ่งที่ตัวเองเห็น แล้วก็สัมผัสได้ดีกว่า แต่นี่คือเหนื่อยหินสวยน้องแป้ง พี่มีไฟฉายอย่างนี้เปิดไฟฉายจะสวยกว่าไหม งั้นเราจะขอเดินไป โดยที่เปิดไฟฉายน้องแป้งถือดิ
มันก็แหลมอยู่แล้วนะกล้องมันนะ
สวยไงแต่ว่าถ้ามี แสงไฟมันจะสวยนะ คือไฟเขาติดเพียงพอแล้วไง มา นี่นะแป้ง ดูหินพวกนี้สวยมากเลยแต่จริงๆไม่ควรเอาพวกไอ้เนี่ยมาสีมาเขียนเลยไอ้ปากกาเมจิกลิควิดอะไรเนี่ยเห็นไหม
มินดาจี อ๋อมินเต
เห็นแล้วเสียดายธรรมชาติที่สร้างมา นี่จริงเลื่อมมากเลยไม่รู้ว่าคนเอามือจับหรือลูบหรือว่ายังไง ไปแป้งวะ ไปเดินไป ไม่เป็นไร ก็เราจะเดินทางไปให้สุดถ้ำนะขากลับเราจะมาเก็บภาพกันนะแป้งนะ ขาไปนี่เราถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูก่อนเพราะเราเห็นเพื่อนๆสำคัญในความรู้สึกเราอยู่แล้ว ว่าแป้งเหมือนรูปช้างเลยเมื่อกี้เนี่ยหรือว่าเป็นถ้ำช้างตรงนี้หรือเปล่า แป้งมาดูดิเหมือนรูปช้างเลยนะเพื่อนๆลองดูดิ ถ่ายดิตรงนี้ขอถ่ายจังหน่อยนะ ไม่ควรเอาไอ้เมไอ้เนี่ยมาเขียนเลยลิควิดเนี่ยเหมือนช้างสองตัวด้านหน้าเห็นหูไหม เออเนี่ยเหมือนช้างมากนะเหมือนงวงช้างด้านหน้าเออ
แต่พี่พูดสองละยีเอาสองละคู่
เหมือนช้างนะดูด้านข้างช้างเหมือนช้างสองตัวก็เหมือน ครับจับภาพให้น้องแป้งหน่อย ไป เข้าไปต่อ อันนี้ไกด์พาเที่ยวเองโดยจินตนาการส่วนตัวของการที่ได้ไปถ้ำบ่อยๆนะ โอ้โหนี่ทางออกหรือว่าไง น้องแป้งนี่ขึ้นไปด้านบนได้มีพระธาตุด้วยเห็นไหม ด้านบนน่าจะมีปล่องอากาศเลยทำให้อากาศภายในเย็นมีการระบาย ถ่ายเทของอากาศเลยทำให้ถ้ำแห่งนี้ไม่ร้อนเห็นไหม ผมขออนุญาตเดินไปส่องจักหน่อยนะน้องแป้งพี่ดูก่อนดีว่าเป็นปล่องอะไรนะคราวนี้ใช้เส้นทางนี้ในการออกไปหากินด้วยเช่นกัน โอ้มันจะเป็นปากถ้ำสาธุของมาครับถ้าทำผิดไปแน่ แล้วก็ด้านบนเป็นบนเขานะ สามารถขึ้นไปได้แต่ว่าทางไม่ใช่ทางเดิน เห็นไหม อากาศเลยเย็น นะเพราะว่าพี่มีถ้ำอยู่ ถ้ำจอมพลที่ลาดลีเคยไปอยู่ครับก็มีปล่องกลางถ้ำนี่ไงก็เหมือนช้างแป้ง เหมือนช้างอีกแล้วดูดิ ขาหลังตรงด้านหลังขาหน้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหน้านี่ก็เหมือนช้าง เป็นงวงอ่ะ น้องแป้งจับไฟนะครับน้องแป้ง ให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับคือรูปช้างที่ผมคาดการไว้ ว่าเหมือนเลยเรียกว่าถ้ำช้าง ต้องถ่ายโหมดภาพวิวน้องแป้ง
ผมไม่ลงดูอะไร
ต้องปรับโหมดวิวมันโฟกัสไม่ได้ปรับโหมดวิวแล้วดูจะได้ไหม
ไม่ได้
เถียงไอเรือง
มันอยู่นะไม่เห็นจับจอง เห็นปะ
มันมีนามสกุลอะไร มันไม่ได้โฟกัสแล้วไปถ่ายแล้วเมื่อกี้
มันไม่ได้
ไปแล้วนะต่อ ถ้ำตรงด้านนี้ก็ไม่สูงมากครับก็หัวนี่ละพื้นถ้าฝรั่งเดินเข้ามาอาจจะมีชนเลยผมนี่ก็เฉียวๆเลย พี่เฉียวไหมแป้งโอ้ ทางเดินก็ทำสวยติดไฟคล้ายๆถนน เลยน้องแป้งดูดิเห็นไหม แล้วอากาศข้างในเริ่มชื้นครับมีน้ำหยดตลอดเวลา ห้ามเดินลงพื้นล่างผมเดาไว้อ่านว่าอะไรน้องแป้งห้ามเดินข้างล่างใช่ไหม ว่า ห้ามทิ้งขยะโอเคผิดไป ด้านซ้ายมือก็น่าจะเป็น หลุมที่ผมคิดว่ามันอันตรายถ้าลงไปอาจจะมีน้ำขังด้วย ลึกด้วยครับมันน่าจะเป็นปล่องลึกเลยน้ำไม่เดินลงไปนะครับมันลื่น แล้วก็ไม่มีทางเดินด้วย โอ้โหข้างในน่าจะเป็นโถงขนาดใหญ่ครับมีคน ยืนถ่ายรูปแล้ว นะน่าจะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับนะ แป้งเดินมาลื่นๆหน่อยระวังลื่น พื้นจะแฉะๆนิดนึงนะครับ โอ้ไม่รู้ลายมือของใคร มนุษย์โบราณหรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าใช่เพราะพื้นเนี่ยเหมือนมีพื้นสีขาวแล้วก็เป็นลายมือที่ เยอะมากไม่รู้ว่าไม่น่าใช่นะผมไม่รู้ มีเลขด้วย บอกไม่ถูก มีลายมือเต็มเลย แล้วตรงนี้คือคนมาถ่ายภาพเต็มเป็นหินงอกหินย้อยที่สวยเลยหินงอกหินย้อยเป็นน้องแป้งเห็นปะเป็นเพชรเลยเป็นกากเพชรเห็นไหม เพื่อนๆลองดูนะเป็นกากเพชรเลย ไป โอ้ข้างในเป็นโถงขนาดใหญ่ครับ เดินไปพร้อมๆกันเลย ตรงนี้โอ้ยตรงนี้มันลึกน้องแป้ง
ต้องเดินกลับทีหลังเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ทางออกคือเราออกทางเดิมเหรอ
เดินลงไปใช่ตรงนี้คือมันจะเป็นสะพานที่ข้ามหลุมขนาดใหญ่แป้งดูให้ดีเลยอันตรายมาก นะอันตรายนะต้องค่อยๆเดินแป้งเดินมา เห็นไหม คือลงก็ลงทีละคนขึ้นก็ขึ้นทีละคนดีกว่านะแวะถ่ายรูปได้บางจุดนะเขาทำสะพานเชื่อมโดยติดไฟไว้ นู่นครับไปตรงด้านหน้าครับถ้ำหน้าจะมีความลึกขนาดใหญ่นะโทษทีที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาผมหาข้อมูลภาษาไทยไม่เจอถ้าเกิดหาคำว่าถ้ำช้าง ในพื้นที่แห่งนี้น่าจะเจอข้อมูลอยู่ โอ้โหหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่สวยมากแป้งมาก โอ้โหครับ สวยมากสวยมาก โอ้โหดูข้างล่างครับลึกลึก เป็นโถงขนาดใหญ่น่าจะเป็น ทางน้ำไหลกับน้ำผ่านในช่วงที่เวลามีน้ำนะครับ แล้วดูดิ โอ้โหสวยครับเป็นสีเหลืองเลยอะ แป้งดูเป็นสีเหลืองสวยเลยแป้งลองถ่ายดิ มันสีกากเพชรเป็นสีเหลืองอะดูตรงนี้ดีเป็นเหลืองเลยไม่ใช่สีขาว เป็นสีออกส้มๆช็อกโกแลต สวยมากเลย ได้ไหม ไป
พี่เอาแสงไฟ
หมดแล้วแสงมันได้แค่นี้แหละ
พี่เอาไฟมาทิ้งเอาไปไกลๆมันจะ
อ่ะ มาไป นะไม่ได้ก็ไปเดี๋ยวค่อยไปถ่าย
มันย้อนแสง
ไป โอ้เสียงค้างคาว เยอะมากแป้งมา เดี๋ยวแบตหมด จะเดินสุดถ้ำไหมต้องรอชมน่าจะสุดแหละ ไปเรื่อยๆครับมันเริ่มมืดแล้วนะแต่ว่าไฟก็มีตลอดโอ้โหถ้ำใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มากนะ พื้นที่ด้านล่างนี่คือเขาเอา หินมาก่อตั้งไว้เป็นเจดีย์หินเห็นไหมเพียบ ไม่แน่ใจไม่กลับทางนี้ก็ออกข้างหน้าไม่เป็นไรแป้ง เราไปสุดถ้ำพอ แป้งดูสวยมากเลยแป้งโอ้โหนี่หินใหญ่มากดูดิ เป็นหินย้อยที่ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นสีส้มสวย เพื่อนเห็นไหม งั้นพี่ไปแล้วนะเดินแล้ว เพื่อนๆลองดูโอ้โห ไฮไลท์เลยจุดนี้ หินย้อยหิน งอกที่เป็นหินขนาดใหญ่มหึมาเลยครับนี่น่าจะอยู่หลายพันปีเลยอันนี้ผมบอกได้เลยครับสันนิษฐานด้วยสายตาตัวเองแล้วไม่พลาด นะแต่ว่าแหม หินน่าจะตายจากการที่คนเอาลิควิดมาเขียนนี่แหละแต่ด้านนี้ไม่มีคนเขียนก็เลยเป็นอยู่นะมีน้ำชื้นๆยังไหลออกมาครับเลยทำให้ตรงนี้สวยอยู่ โอ้โห แป้งเร็ว ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โหยังอยู่อีกไกลครับ ดูดิ เราไม่รู้ว่าเส้นทางที่เรามาเนี่ยจะออกทางไหน นะคลิปนี้คลิปยาวเลย มาแป้ง ดูเห็นไหมดูน้องแป้งเรานิดเดียวเลย ไม่เป็นไรไปก่อนเร็ว โหค้างคาวเยอะมาก เราน่าจะใกล้ถึงจุดสุดท้ายของถ้ำแล้วครับ ดูเป็นโถงขนาดใหญ่เลย นะ โอ้เป็นปล่องครับเป็นปล่องทางด้านนี้เห็นไหม นะเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพความสวยงามตรงด้านนี้ก่อนที่จะปิดทริปล่ำลาความสวยงามที่ถ้ำช้าง ที่นี่เมืองพะอันใช่ไหมแป้ง Hpa-an นะครับนะหลายคนมาไม่ถึงก็ดูคลิปผมไปนะเรื่องราวที่ได้เล่ามานี่คือเรื่องราวจริงและก็ความรู้สึกจริงที่ได้มาเยือนเมืองพะอานแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ ก็น่าจะหมดทริปด้วยการเดินมาที่ถ้ำแห่งนี้น่าจะกลับทางนี้แหละ นะ ใช่เขาน่าจะออกทางนี้แหละนะ ฝรั่งถึงเอารองเท้าไปออกมาทางนี้แหละนะ ใช่ สุดยอดครับฝากเรื่องราวการเดินทางดีๆไว้ ที่ถ้ำช้างนะครับ เจอกันได้บนเส้นทางการเดินทางผมอีกครั้งกับแน่นทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ จากไปด้วยภาพกำลังจะออกจากถ้ำแล้วนะครับ ไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่าแสงสว่างมาแต่ไกลเลย แล้วดูหินงอกหินย้อยเลอะเลย ใหญ่โคตร สาธุขอเข้ามาในสิ่งที่ทำผิดไปครับ จนนำความสุขให้พวกเราโชคลาภที่ดีๆด้วยครับ แม่งไป สุดยอดเลยทริปนี้ เก็บภาพความสวยงามก่อนที่ออกจากถ้ำนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะพอสมควร ไว้ภาพมุมความสวย แล้วดูนางเอกของเรา สวยไหมแป้งดูข้างหลัง สวยเป็นโถงขนาดเลยแล้วแป้งดูดิถ่ายรูปได้ โอ้แล้วมีเจดีย์ธรรมชาติตรงนี้สวยกว่าแป้งมีเรือด้วยว่าเราทำไมทุกคนถึงมา อ๋อมันมีเรือเพื่อนๆลองดูนี่นะ โอ้ ตรงนี้มีเรือแล้วก็มีถ้ำอ๋อไม่รู้ฝรั่งมานี้หรือเปล่าหรือว่าล่องเรือไป อ๋อเดี๋ยวลงไปชมเรือแล้วก็ชมบรรยากาศด้านล่างได้ใช่ไหมครับ โอ้สวยมากเพื่อนๆลองดู มีเรือมารอรับนักท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าไม่รู้อะ แป้งไม่ต้องมาเลยพี่เก็บภาพแป๊บนึง อันตรายแป้งตรงนี้มันลึก นะ ล่ำลาไปนะบริเวณปากถ้ำก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดจะได้นั่งเรือ กลับค่อยว่ากันทีหนึ่งนะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย นี่เราจะเป็นอีกทางด้านหนึ่งของถ้ำครับมันเป็นบรรยากาศที่น่าท่องเที่ยวและน่าค้นหามากครับ นะ นี่ครับเก็บภาพความสวยงามของน้องแป้งแล้วก็พี่ผิวพี่เจ้านายครับนะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะเราก็หนึ่งในนั้นเช่นกันครับโอเคสุดยอดมากครับไปแล้ว
น้องแป้งว่ากินอะไรน้องแป้งอยู่ข้างหลังพี่
ขี้ไง
คิดอะไรน้องแป้งดูหน่อยดิ
เคียงคาว โอ้โหดู ตอนนี้กล้องโกโปร 6ก็พัง มือถือก็พัง
กระเป๋าน้องแป้งก็ขาด
ของพี่ก็ขาดกระเป๋าขาดหมดแล้ว เซ็งมากโอเคไม่เป็นไร
ล้อกระเป๋าล้อน้องแป้งก็แตกอีกอ้า
โอ้อะโล
อะไรเนี่ยคันนะ
ไม่รู้พูดว่ายังไง
<laughs>